สวัสดียามเย็นนะคะ เย็นนี้ยายทัยพาเดินชมบรรยากาศ เดินออกกำลังกายนะคะ เดินจากหน้าบ้านเดินขึ้นไปทางสวนนะคะ ขึ้นไปบนสวน ทาง ตกเย็นก็จะมี รถมอไซค์สัญจรไปมาเลยนะคะ ยังเสียงตัดหญ้านะคะอยู่สวน เดินออกกำลังกายตอนเย็นๆ หน้านี่ก็สิรกๆนะคะรกมากเลย หญ้าเต็มเลย หญ้าขึ้นเต็มเลยนะคะ ตรงนี้เป็นที่ว่างเปล่านะคะ เขาไม่ได้ทำอะไรก็ไม่มีใครตัดหญ้า เจ้าของไม่มาดู ตรงนี้ก็จะเป็นสวนยายทัยแล้วนะคะ แต่ว่าเสียงดังๆ ตัดหญ้าอยู่นะคะ งั้นจะเดินเลยไปตรงนั้นนะคะ บ่แวะเข้าสวนเพราะมันเสียงดัง ข้างทาง บรรยากาศข้างทางก็จะเป็น ป่าอ้อยนะคะ ส่วนมาก ทำอ้อยกันเยอะ ข้างหน้านู้นจะเป็นทุ่งนานะคะ สวน ทางเข้าสวนแต่ว่าตัดหญ้าอยู่นะคะ เดี๋ยวตัดหญ้าแล้วค่อยพามาเบิ่ง โอ้โห รถ มีรถตู้นะคะ รถหนี <laughs> มีด่าน อยู่ข้างหน้าบ้านมีด่านนะคะ รถก็ ผ่านมากันทางนี้ <laughs> เดี๋ยวว่ารถสิติดบ่ เดี๋ยวพาเดินไปดูนะคะนู่นเห็นแต่ หน้ารถ เห็นแต่หน้ารถ รถหนีทางมาทางนี้เยอะนะคะ หน้าบ้านมีด่านนะคะ <laughs> ดู นี่นะคะรถกำลังมา ข้างหน้าบ้านมีด่านนะคะ รถหลบ หลบมาทางนี้ หลบด่าน รถนักเรียนนะคะ รถนักเรียน นี่ ทางนี้ก็มาได้แต่ ทางลำบากนะคะ ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถนนไม่ค่อยดี เดินชมบรรยากาศยามเย็นๆ มีฮอดหนองวัวนะคะ พามาชมตรงนี้ดีกว่า นี่ มีน้องวัวด้วย ตรงนี้เพิ่นเลี้ยงงัวนะคะ โอ้ รถหลบมาทางนี้เยอะนะคะ นู่นกำลังมากันก็มี มอไซค์นะคะ เขาตั้งด่าน นี่ เบิ่งบรรยากาศ น้องวัว น้องวัวกับนก มีนกด้วยนะคะ นกขาวๆ นี่นกกระยางขาว นั่นบินไปละ เห็นคนมานะคะ บินไปแล้วนะ ได้ยินเสียงยายไทย ได้ยินเสียงคนมา บินไปแล้วนั่นนะคะ บรรยากาศยามเย็นๆนะให้ชม ธรรมชาติยามเย็น เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่มารับชมคลิปนะคะ